วิธีใช้งานตัวสูตรแอปตัว 11 ไฮโล 2023 นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ต้องลงแอปตัวรีโมทก่อนครับ อีกเครื่องหนึ่ง แล้วก็เราจะเห็นรหัสตรงนี้ไหมครับ แต่ละเครื่องจะมีไม่เหมือนกันครับ รหัสตรงข้างๆโลโก้ครับ ให้เรานำรหัสเนี่ยมากรอกที่ตัวรีโมทครับ ที่ช่องนี้ครับ แล้วก็กรอกไป อันนี้เป็น W 77 VF 2เนี่ย VF 2เสร็จแล้วเราก็กดยืนยันครับ ถ้าเราเข้ามางี้ก็คือเราเข้าเครื่องได้แล้วครับ เดี๋ยวลองเล่นนะครับ เปิดอันนี้ออก
3 2 3 เท่ากับ 8 แต้มต่ำค่ะ
ในรีโมทมันจะบอกเลยนะครับว่าฝากำลังเปิดอยู่ เขาปิดปุ๊บ เราจะลองสั่งเป็นตองหนึ่งครับ แล้วก็ส่ง ลองเปิดนะครับ
เอี่ยว เอี่ยว
เห็นไหมครับ ออกตองหนึ่ง
เอี่ยว เท่ากับ 3 แต้มต่ำค่ะ
ต่อไปเราจะลองสั่งเป็น 6 6 6 ครับ ก็คือสั่งทีละเม็ดได้เลยครับ แล้วกดส่ง นี่ครับ แล้วก็คนเล่นไปเปิดฝาครับ
6 6 6 เท่ากับ
เห็นไหมครับ
18 แต้มสูงค่ะ
ในนี้จะบอกเลยนะครับว่าฝากำลังเปิดอยู่ ถ้าเขย่าในรีโมทก็บอกเลยครับว่าเครื่องที่เราไปจับสัญญาณเนี่ยเขย่าอยู่ ตอนนี้ต้องสั่งเป็น 3 4 5 ผมสั่ง 3 4 5 นะครับ กดส่ง ไปเปิดนะครับ จะออก
3 4 5 เท่ากับ 12 แต้มสูงค่ะ
นะครับ เห็นไหมครับว่าเราสามารถสั่งได้ทุกเม็ดครับ ปิดใหม่ครับ ลองสั่งเป็น 2 5 ครับ กดสั่งครับ เปิดนะครับ
5 5 5 เท่ากับ 15 แต้มสูงค่ะ
เห็นไหมครับ ออก 2 5 ครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจตัวสูตรที่เป็นรีโมทนะครับ สั่งตัวแอปตัวนี้นะครับ 11 ไฮโล 2023 นะครับ ก็ทักไลน์เข้ามาพูดคุยได้ครับ เดี๋ยวลงตัวรีโมทนี้ก็สามารถเข้าไปสั่งได้ทุกเครื่องนะครับ หรือถ้าเกิดสนใจยังไงก็ทักไลน์เข้ามาครับ